The lucky number.
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามครับกับรายการ The Lucky Number ครับก็ช่วงนี้นะฮะจะเป็นช่วงของ Auto Messing นะครับช่วงที่จะมีเคล็ดลับในการเสริมดวงเกี่ยวกับรถของคุณนะฮะเป็นเคล็ดลับง่ายๆด้วยนะครับส่วนช่องทางครับในการพูดคุยนะฮะพร้อมทั้งรับฟังคำพยากรณ์ครับกับผมอาจารย์อินจักรเวชครับสดๆนะฮะสามารถส่งมาได้ครับที่ เอส เอ็ม เอส นะครับเบอร์ สี่ แปด สอง เจ็ด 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 สอง นะครับพิมพ์ C แล้วเว้นวรรคทะเบียนของท่านพร้อมทั้งวันเดือนปีเกิดพร้อมชื่อนะครับหรือว่าพูดคุยกันเข้ามาได้ด้วยการพิมพ์ C แล้วก็เว้นวรรคข้อความของท่านเช่นกันนะครับก็ต่อจากช่วงที่แล้วครับเราจะพยากรณ์ในส่วนของเลขทะเบียนกันต่อนะครับท่านใดครับที่มีเลขทะเบียนเหล่านี้นะฮะมีติดเลขเหล่านี้เนี่ยเตรียมรับฟังกันเลยว่าจะมีดวงอะไรเข้ามาในช่วงนี้นะครับเลขเบอร์ต่อไปนะครับก็คือเลขห้านะฮะท่านที่มีเลขห้าครับในทะเบียนช่วงนี้จะมีเรื่องของโชคลาภการงานค่อนข้างใหญ่มากๆนะฮะรวมถึงกองเรื่องของการเงินด้วยนะครับมีเกณฑ์ว่าอาจจะขายทรัพย์สินอะไรที่ได้การเงินมาค่อนข้างเป็นเงินเม็ดใหญ่มากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือจะมีเรื่องของทางด้านความสำเร็จครับเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าการงานด้วยนะฮะถ้าเกิดท่านที่เป็นช่วงของวัยนักศึกษานะครับก็ถ้าเกิดมีทะเบียนติดเลยนะฮะเตรียมลุ้นรับข่าวดีเกี่ยวกับผลสอบหรือการเรียนได้เลยด้วยนะฮะแล้วก็ท่านต่อไปครับเบอร์ต่อไปเบอร์ต่อไปเป็นเลขหกนะครับ เลขหกนะฮะถ้าเกิดมีทะเบียนนี้อยู่ช่วงนี้คุณจะมีเรื่องของการเดินทางนะฮะเกี่ยวกับการสังสรรค์แล้วก็การเป็นงานบุญนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับจะเป็นสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนครับอาจจะเป็นเพื่อนฝูงมีงานมงคลนะฮะงานบุญงานดีต่างๆนะครับให้คุณได้รับเชิญแล้วก็ไปร่วมงานพิธีดีๆด้วยอย่างนี้นะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นครับก็จะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับแล้วก็เบอร์ต่อไปครับเบอร์สุดท้ายของช่วงนี้ก็จะเป็นเลขเจ็ดนะฮะท่านใดมีเลขเจ็ดช่วงนี้คุณจะต้องระวังเรื่องของการใช้อารมณ์สักนิดนึงนะฮะเพราะคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับว่าอาจจะช่วงระหว่างขับรถก็ดีมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณร้อนใจหรือว่าเป็นทุกข์ใจเนี่ยเมื่อลงจากรถไปทำงานไปทำอะไรแล้วมันจะส่งผลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะทำเรื่องของการใช้สมาธิการงานอะไรพวกนี้บกพร่องไปได้นะครับก็ระวัดระมัดระวังสักนิดนึงก็แล้วกันนะฮะพยายามหาเรื่องผ่อนคลายเปิดแอร์เย็นๆนะฮะขับรถสบายๆไม่ต้องรีบร้อนนะฮะถ้าเกิดสายก็ช่างมันเราก็ไปอย่างสุขภาพจิตที่ดีจะได้ทำงานที่ดีต่อไปดีกว่าครับนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของท่านที่มีทะเบียนติดเลขเจ็ดคุณอาจจะมีเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับทรัพย์สินอาจจะเป็นตัวรถเองหรือว่าตัวบ้านด้วยนะครับในช่วงนี้แต่ว่าถือว่าไม่หนักสักเท่าไหร่ครับ นะฮะก็ตามคอนเซปต์ครับในช่วงนี้นะฮะจะเป็นช่วงของ Auto Messing นะครับจะมีเคล็ดไม่ลับนะครับแล้วก็พิเศษด้วยนะฮะเราจะมีห้าอันดับครับเป็นห้าอันดับวัตถุมงคลที่ติดประจำรถนะฮะใน แวดวงยานยนต์ไทยเรานี้เองนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับว่ามีสิ่งมงคลอะไรบ้างที่มาอยู่ใน top ห้าของเราแล้วก็มีอยู่ในรถคุณด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันเลยครับกับช่วง Auto Messing ครับ
Automazing.
คงจะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่า มนุษย์กับความเชื่อผูกพันกันมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ เพราะตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่ สิ่งที่เรามองไม่เห็น หรือสิ่งที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ถูกใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้กับจิตใจมนุษย์อยู่เสมอ รวมไปถึงรูปแบบการใช้ชีวิตของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ที่ต้องเกี่ยวพันกับยานพาหนะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเชื่อและแรงศรัทธาต่างๆ จึงถูกผูกโยงให้เข้ากับเจ้าของเครื่องยนต์ติดล้อเหล่านี้ไปโดยปริยาย
อ๋อไอ้สิ่งพวกนี้มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ แต่ว่ามันก็มีส่วน ก็ห้าสิบห้าสิบที่ช่วยได้นะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะบางครั้ง พูดจริงๆว่าเราเชื่อมั่นว่าอภินิหารบางทีก็มีจริงอ่ะ
ช่วยได้บ้างในยามที่เรา ขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุเท่านั้นเอง
บางคนชอบกลัวว่า เออ ปีนี้ไม่ดีอะไรพวกนี้ขับรถ กลัว ใช่ไหมเอาก็หาเครื่องรางใส่เยอะๆก็เขาจะได้สบายใจเขาก็ขับรถได้มีความมั่นใจมากขึ้น
เพราะฉะนั้นวันนี้ Automazing จึงได้รวบรวมของขลังติดรถที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ห้า อันดับมาฝากกัน ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง และจะขลังแค่ไหน ไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ อันดับที่ ห้า สติกเกอร์จากเกจิอาจารย์ชื่อดัง วิวัฒนาการของวัตถุมงคลที่เหมาะกับคนยุคนี้เป็นอย่างมาก เพราะความสะดวกสบายในการจัดเก็บ และไม่ต้องกังวลว่าจะไปกระแทกกับส่วนต่างๆของรถ ทำให้ของขลังประเภทนี้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และที่สำคัญ ตอนนี้มีสติกเกอร์แบบ สาม มิติและ ห้า มิติออกมาให้เลือกแปะ เสริมความอุ่นใจกันอีกด้วยค่ะ อันดับที่สี่ ตะกรุด เครื่องรางของขลังที่ใช้สำหรับออกรบตั้งแต่สมัยโบราณ ที่มีความเชื่อว่าจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงได้ ทำให้ตะกรุดกลายเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่นิยมพกติดรถเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ อันดับที่สาม ผ้ายัน ด้วยความหลากหลายของผ้ายันประเภทต่างๆ ทั้งอยู่ยงคงกระพัน ป้องกันภัย มหาเสน่ห์ ค้าขาย หรือแม้กระทั่งเมตตามหานิยม ที่มีความเชื่อว่าจะช่วยสนับสนุนและส่งเสริมในด้านต่างๆ เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ หากมองไปบนท้องถนนแล้วจะพบเจอกับรถที่แปะผ้าสี่เหลี่ยมลงคาถาเหล่านี้แบบนับไม่ถ้วน และนี่ก็คือ สาม อันดับแรกของขลังคู่รถที่ Automazing หยิบมานำเสนอให้ชมกันก่อนในวันนี้ ยังคงเหลือของดีที่นิยมพกติดไว้ในรถอีก สอง อันดับ จะมีอะไรบ้างต้องมาลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของ Automazing แล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้ากับเรื่องราวของรถที่จะทำให้คุณต้อง Amazing ใน Automazing ค่ะ
Automazing.
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ ห้า อันดับนะฮะของขลังประจำยานยนต์บ้านเรานะฮะท่านมีอะไรกันบ้างก็อาจจะผมเชื่อนะเชื่อว่าน่าจะมีกันไม่มากก็น้อยอย่างน้อยหนึ่งในห้าเนี่ยต้องมีกันสักอย่างแน่ๆนะฮะก็ถือว่าครับถือว่าอย่างน้อยถ้าเกิดไม่ไม่ใช่ในเรื่องของความเชื่อจนเกินไปนะครับก็อยากจะให้คิดว่ามันเป็นเรื่องของอ่าวัฒนธรรมประเพณีและก็ศิลปะดีๆที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับก็จะได้มีพกติดไว้นะฮะแล้วก็สืบทอดให้กับลูกหลานเราด้วยนะฮะศิลปะดีๆของคนไทยเราจะได้ไม่หายไปนะครับก็ส่วนช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีส่วนของการโฟนอินนะฮะพูดกันหน้าไมค์สดๆครับกับผมอาจารย์อินจักรเวชนะฮะสามารถส่งมาได้โทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หกถึงแปดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านที่โฟนอินเข้ามาแล้วไม่ได้คุยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะมีเบรกหน้าด้วยอีกเบรกหนึ่งนะฮะส่วนช่องทางที่คุณสามารถส่งเงินเข้ามาพูดคุยแล้วก็ รับฟังคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยที่ไม่ต้องรอเลยนะครับก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ครับมาได้ที่ สี่ แปด สอง เจ็ด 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 สอง นะฮะพิมพ์ C แล้วเว้นวรรคทะเบียนของท่านพร้อมวันเดือนปีเกิดครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การโฟนอินกันเลยนะครับก็คุณปรีชามารออยู่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราส่งสายเข้ามาเลยครับคุณปรีชา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับผมคุณปรีชาได้ยินหรือเปล่าเอ่ย
ได้ยินนะครับ
ครับผมพูดดังอีกนิดนึงแล้วกันนะครับอ่าครับผมคุณปรีชาเกิดวันอะไรครับ
อังคาร
ครับผมวันอังคารที่เท่าไหร่เอ่ย
สิบแปด สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสองครับ
อืมสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสองนะครับเป็นปีนักษัตริย์อะไรครับ
สองพันอะไร
เป็นปีนักษัตริย์อะไรครับ
ปีเดือนสิงห์ยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
ปีกุลฮะ
อ๋อปีกุลครับผมนะฮะทะเบียนรถครับขอทะเบียนรถด้วย
ครับ ปีดอชดาสามหนึ่งสามสาม
ดอชดาสามหนึ่งสามสาม สามหนึ่งสามสามนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมอ่าตรงนี้นะครับคุณปรีชาจริงๆแล้วเรื่องรถเนี่ยปกติโดยปกติแล้วจะใช้ในการขนส่งหรือเปล่าเอ่ยใช้ส่งสินค้าอะไรพวกนี้
ก็คือ ใช้สำหรับขับรถไปทำงานราชการฮะ
งานราชการนะครับโอเคถือว่าเป็นเป็นทะเบียนที่ดีครับในเรื่องของการทำงานแล้วก็เป็นกินตำแหน่งนะฮะหรือว่าเสริมในเรื่องการราชการเกี่ยวกับประเภทของอาอาจจะเป็นทางสายตำรวจทหารนะครับค่อนข้างเด่นด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าที่บ้านเนี่ยเรื่องเรื่องของบุตรหลานเนี่ยจะมีการแบบจะให้วางแผนให้เขาไปทำงานราชการเหมือนกันด้วยไหมครับ
ครับผม เอ่อตอนนี้ ไปอยู่ต่างประเทศครับกำลังมีฝึกงานอยู่ครับ
อ๋อไปอยู่ต่างประเทศนะโอเคครับก็จริงๆนะครับในเรื่องของทะเบียนรถตรงนี้นะฮะเกี่ยวกับการใช้สอยด้วยแล้วก็ดวงชะตาที่จะพัวพันในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็ช่วงสัปดาห์นี้ของ คุณปรีชาเนี่ยจะต้องระวังเรื่องจะเป็นการ เจ็บป่วยส่วนของกล้ามเนื้อสักนิดนึงดีกว่านะฮะมีปัญหาเจ็บป่วยเกี่ยวกับพวกบริเวณหลังสะโพกอะไรพวกนี้เข้ามาบ้างหรือยังครับ
ครับ มีครับ
ครับผมนะฮะก็ตัวนี้เองเป็นส่วนของทะเบียนที่เข้ามาพัวพันนะครับแต่ว่าถือว่าเรื่องการงานการเงินมันชัดเจนนะครับมันจะเป็นการทดทดแทนกันสักนิดนึงมากกว่านะฮะแต่ว่าสามารถแก้ไขได้นะครับของคุณปรีชาเองนะฮะผมอยากจะให้แก้ไขสักนิดนึงนะครับว่า อ่าเป็นติดนะฮะติดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำประจำตระกูลแล้วกันที่บ้านมีบูชาอะไรกันไว้โดยเฉพาะเป็นสายกษัตริย์นะครับเป็นเทพกษัตริย์อย่างเช่นอาอาจจะมีนับถือเสด็จพ่อรห้ากันอะไรอย่างนี้นะฮะก็ติดไว้สักนิดนึงไว้ในรถนะฮะบริเวณหน้าโซนคนขับนะครับอันนี้จะช่วยครับในเรื่องของการบั่นทอนสุขภาพเนี่ยให้ลดน้อยลงในขณะที่ว่าการงานคุณยังเด่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะฮะมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมครับ
แล้วผมต้องมีคดี แต่ผมต้องมีคดีฟ้องร้องกับส่วนราชการไหมครับ
ในเรื่องของคดีความนะครับอันนี้มันจะเข้ามาด้วยเช่นกันคือเรียกว่าถ้าเกิดคุณยังทำงานในสายนี้ด้วยก็มักจะเจอศัตรูเสมอนะฮะจากการใช้รถใช้ถนนก็อันนี้นะครับไม่ไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีแล้วผ่านมาได้แล้วด้วยใช่ไหม
คือคดีผมมีคดีอยู่ปปชอยู่สามเรื่อง
ครับผม
สามารถชนะชนะคดีไหมฮะ
ก็ถ้าเกิดเกี่ยวกับตัวทะเบียนรถเองนะครับผมเชื่อว่า ถ้าเกิดคุณสามารถยืดคดีหรือว่า ให้มันเลยนะครับอยากจะให้เลยช่วงตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับถ้าเกิดคุณสามารถทำให้มันเลยคำตัดสินเนี่ยมันเลยตรงนั้นไปได้เชื่อว่าครับคุณจะค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในส่วนของการตัดสิน
คือคดีปปชนี่มันเป็นคดีไม่ได้ต้องอยู่ที่ปปชเป็นหลักนะแต่ว่าสามคดีฉะนั้น
อืมนั่นแหละครับ
ผมจะชนะคดีทั้งหมดไหมเพราะว่าเป็นคดีทุจริตทั้งอาญา
อืมครับผมก็อันนี้แหละครับที่ผมอาจจะต้องอาจจะให้คุณต้องทำการบ้านสักนิดนึงว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เข้ามาเป็นอาจจะเป็นหลักฐานเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะฮะทำให้
ครับ
ตัวคดีเองมันยืดไปอีกสักนิดนึงนะครับจะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเป็นการตัดสินก่อน ช่วงกลางปีนะครับก่อนมิถุนายนเนี่ยผมมองว่ายังไม่ค่อยสวย อืมนะครับ
ครับ
นะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ต้องให้เขา ต้องให้หน่วยงานต้องสอนเรื่องไอ้ช้าลงใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
ต้องให้หน่วยงานนั้นพยายามยื้อให้เรื่อง
ใช่ครับสรุปคือพยายามยื้อครับพยายามหาวิธีให้มันการตัดสินเนี้ยยืดไปสักนิดหนึ่งนะครับและเชื่อว่ามันจะเข้าข้างทางคุณมากขึ้นนะฮะ
ผ่อน ถ้าผมลาออกราชการไปทำธุรกิจส่วนตัวครับร่วมกับญี่ปุ่นได้ไหม
อ่าโอเคถ้าเกิดตรงนี้นะครับผมอยากจะให้ผ่านเรื่องนี้ไปก่อนนะครับพยายามผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็พูดคุยกันนะฮะว่าจะดำเนินชีวิตยังไงต่อดีแต่ว่าเชื่อว่าสามารถทำได้ครับ
เอ่อนั่นก็ประสานงานกับฝ่ายทางทางธุรการของท่านฝากโทรกลับอีกทีได้ไหมฮะ
อะไรนะฮะ
คือถ้าผมติดต่อไปเนี่ยนะ
อ๋อจะไปทำงานในส่วนของการประสานงานด้วยใช่ไหมครับก็อันนี้ถือว่าต้องหาตัวช่วยละครับก็ลองหาวิธีดูนะครับแต่เชื่อว่าที่ที่คุณคิดอยู่วิธีการแก้ไขผมเชื่อว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่แล้วด้วย
ครับ ตรงนี้มีโชคลาภไหมครับ
ช่วงนี้โชคลาภนะครับยังไม่ชัดครับก็ถ้าเกิดในเรื่องของการงานพิเศษนะฮะอยากจะให้ในเรื่องความพยายามก็แล้วกันนะครับก็คุณปิชาช่วงนี้เวลาในการโฟนอินหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะอ่าไงขอบคุณมากๆนะครับที่โทรเข้ามาในรายการเรานะฮะก็ติดตามกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรอัปเดตเข้ามาก็โทรเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็ ครับผมสวัสดีครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าในส่วนของ เอส เอ็ม เอส กันต่อนะครับพยากรณ์ เอส เอ็ม เอส กันต่อไปนะฮะท่านต่อมาครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าทะเบียน เก้าสามหกหก นะฮะแต่ว่าไม่ได้ให้เลขมาไม่ได้ให้อักษรมานะครับแต่จากตัวเลขเองนะครับแล้วก็คุณเกิดวันอาทิตย์อยู่แล้วคุณเอกพจน์นะฮะก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆผมอยากจะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงสักหน่อยหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นศัตรูผู้หญิงในส่วนของผู้ใหญ่นะครับที่จะเข้ามาในเรื่องของการงานของคุณสักนิดนึงจากการใช้ทะเบียนรถด้วยนะครับเพราะว่าตัวทะเบียนรถเนี่ยเรียกว่ามีติดเลขในทางศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นเลขกาลีนะฮะก็เป็นตัวเลขหกสองตัวนะครับจริงๆโดยรวมเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างจะ ดีกับส่วนของคุณผู้หญิงมากกว่าอยู่แล้วนะฮะแล้วก็คุณเอกพจน์เองเนี่ยเมื่อใช้งานเองนะครับก็จะเป็นตัวส่งผลในทางลบนะฮะนิดนึงโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับสามารถแก้ไขง่ายๆครับก็ จึงตรงนี้นะครับเป็นศาสตร์อีกวิธีนึงในการแก้ไขก็อาจจะให้เป็นคุณแม่นะฮะ มาทำในส่วนของการเจิมเป็นแป้งนะครับเป็นดินสอพองผสมน้ำอบนะฮะให้ทำในช่วงประมาณสงกรานต์นี้ก็ค่อนข้างดีครับก็ให้ท่านมาเจิมแล้วก็ปิดตรงด้วยแป้งนะครับตรงเลขหกสองตัวนะฮะแล้วก็ให้ท่านให้พรรถแล้วก็ให้พรคุณด้วยในช่วงวันปีใหม่ไทยดีๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ท่านต่อไปครับส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาว่า ยอหญิงยอหญิงแปดห้าเจ็ดสองนะครับเป็นรถสีขาวเกิดวันอังคารคุณธนโชตินะครับก็เรื่องของทะเบียนตัวนี้ครับส่งผลต่อดวงคุณธนโชติในเรื่องของการเงินการงานเป็นพิเศษแล้วก็ต้องระวังเรื่องศัตรูด้วยนะฮะอาจจะเจอเรื่องของการแทงข้างหลังเข้ามาง่ายๆนะฮะก็ตรงนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษกันแล้วกันนะครับแต่ส่วนสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นการขับขี่อย่าง ค่อนข้างโอเคแล้วก็ปลอดภัยครับก็เดี๋ยวเราจะพักเบรกกันไว้สักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าช่วงหน้าเป็นช่วงของการโฟนอินนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับที่ติดตามอยู่อย่าลืมนะฮะสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก นะครับถึงแปดแล้วก็พูดคุยกันได้ทาง เอส เอ็ม เอส ครับ สี่ แปด สอง เจ็ด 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 สอง นะฮะโดยพิมพ์ C แล้วเว้นวรรคข้อความของท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพักเบรกกันสักครู่ครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
The lucky number.